วันนี้ทำไมรู้สึกเศร้าๆจังเลย ฟังเพลงแก้เหงาดีกว่า
When tomorrow comes, I'll be on my own, feeling frightened of the things that I don't know. When tomorrow.
ดูโฮมสวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับ ผมปอนนะครับ พี ซี ประจำแผนกเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำคุณลูกค้านะครับ กับชุด home theater นะครับ กับของ ACONATIC นะครับ ที่เหมาะไว้สำหรับบ้านนะครับ เวลาเราหยุดพักผ่อนนะครับ วันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ เปิดเพลงฟังสบายๆนะครับ ในแบบแนวกีตาร์หวานๆนะครับ หรือว่าเป็นอะคูติกนะครับ ตัวนี้สเปคคร่าวๆนะครับ ก็จะเปิดบลูทูธได้นะครับสำหรับคุณลูกค้าที่มีมือถือนะครับ สามารถส่งบลูทูธเนี่ยเป็นเพลงนะครับใส่ไปในชุด home เครื่องนี้ได้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเสียงนะครับปล่อยออกมาเป็น สองจุดหนึ่ง Channel นะครับ มีกำลังวัตต์ถึง หนึ่งร้อย วัตต์นะครับสำหรับ วันพักผ่อนวันสบายๆนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่อยู่บ้านนะครับ ตัวนี้เนี่ยยังรองรับในการฟังแบบวิทยุ เอฟ เอ็ม ด้วยนะครับ แล้วก็เสียบ ยู เอส บี ได้นะครับสำหรับคุณลูกค้านะครับที่สนใจนะครับในชุด home นะครับ ก็ลองเข้ามาสอบถามดูนะครับ ภายในดูโฮมของเรานะฮะมีชุด home ขายหลากหลายยี่ห้อนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาคุณลูกค้าไปก่อนนะครับ เดี๋ยววันหลังนะครับ ผมจะมาแนะนำสินค้าดีๆแบบนี้อีกนะครับ วันนี้ดูโฮมสวัสดีครับ
เมียเก่าของไผ บ่สนใจผู้ใดดอกนา ก็ย้อนเห็นเจ้ามีค่าในสายตาของอ้ายอีหลี เมียเก่าของไผ
ซื้อเลย
ซื้อสินค้ากับเราได้ หก ช่องทาง ที่ดูโฮมทั้ง แปด สาขาใกล้บ้านคุณ สาขาอุบลราชธานี สาขานครราชสีมา สาขาขอนแก่น สาขาอุดรธานี สาขารังสิต สาขาพระรามสอง สาขาบางบัวทอง และสาขาเชียงใหม่ค่ะ สั่งซื้อออนไลน์คลิก ดับเบิลยู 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 ดอท ดูโฮม ดอท ซีโอ ดอท ที เอช ติดตามโปรโมชั่นส่วนลดข่าวสารดูโฮมก่อนใคร ไลน์ at ดูโฮม Facebook แฟนเพจ ดูโฮมออนไลน์ สั่งด่วนส่งเร็วโทร หนึ่งเจ็ดสี่หก หรือ ศูนย์สอง ห้าเจ็ดเจ็ด เก้าแปดเจ็ดเจ็ด และกดติดตาม Subscribe ดูโฮมออนไลน์ทางช่อง YouTube Channel ดูโฮมขอบคุณค่ะ